Turn up the bass. D J turn it up, better D J bring it back. Now the D J turn it up, better D J bring it back. Now the D J
สวัสดีครับผมเรามาอยู่กันในเกม Point Blank นะครับผมวันนี้ผมก็มาอยู่ใน ไอ ดี เดิมนะครับของ ไอ ดี ของน้องใน clan นั่นแหละนะครับพอดีน้องเขาได้สุ่ม มีดนี้มามันเหลือไม่นานแล้วนะอ่านี่ไง มีดของไอ้นี่ครับอ่านว่ารัสลับหรือเปล่าเออรัสลับ เออนั่นแหละ Hammer นะครับผมก็คือเป็นมันมาพร้อมกับเซตของฮาโลวีนสองพันสิบหกปีนี้นะครับอ่ะผมบอกว่าเลยว่านะมีตั้งแต่ผมเห็นมีดมานะ ไม่มีมีดอันไหนนะครับที่อ่าเขาเรียกว่า power แรงเท่าอันนี้มาก่อนเลยนะครับ power มันอยู่ที่หนึ่งร้อยนะแรงมากๆเลยนะครับ M speed เก้าสิบเจ็ด accuracy ความแม่นยำนั่นเองนะครับผมอยู่ที่หนึ่งร้อยนะฮะโอ้โหเดินก็เร็วนะครับผมเก้าสิบเจ็ดนี่ถือว่าเดินเร็วนะ ไอ้เก้าสิบเก้า นะแต่คือมันน่าจะหักเขาเรียกว่านี่ไง มันมันน่าจะหักการเอ่อเขาเรียกว่าความเร็วการเคลื่อนที่นะฮะ M speed นั่นแหละนะครับผมโอเคก็ถือว่า power แรงมากๆนะครับนะผมเปิด status ให้ดูแล้วหรือแล้วว่าค่า stat ให้ดูแล้วนะครับผมโอเคเราไปลองกันเลยดีกว่านะครับผม โอเคครับผมเราก็ไปอยู่ในเกมแล้วนะครับผมมาคือ ผมอยากจะรู้ว่ามันมันเออมันตีมันตีเร็วมากเลยนะมันก็ตีเร็วปกติอ่ะมันก็ความเร็วน่าจะเหมือน Fan Blade เปล่า นะความคิดอย่างนั้นนะครับมาลองลองลองมันสามารถโยนได้สี่ครั้งนะเอ้ยสามครั้งมั้งอันที่สี่นี่เก็บไว้นี่ไงที่ผมว่าทีเดียวตายนะเดี๋ยวขอแบบตีตัวที่มันเป็นตัวที่ไม่เต็มมากๆเท่าไหร่นะเนี่ยไอตัวเหมือน นี่ นี่ไงทีเดียวตายนะครับผมถ้าเป็นตัวธรรมดาอันนี้โยนได้ครับผม โยนนี่ไม่รู้ว่าผมว่าทีเดียวตายนะดูนะ เอาเด็เห็นไหมพวกตีผมทีเดียวไม่ตายนะผมตีมันทีเดียวตายอ่ะนี่ดูนี่นี่ไงครับผม โคตรแรงบอกเลยว่าเป็นค้อนที่โกงมาก โกงสุดๆละอีดอกทองไออีดอกทองละอีดอกทองเราเล่นนะฮะเราเป็นเขาว่าพี่อย่าพูดคำหยาบหน่อยอุ้ยมันปาทีเดียวไม่ตายว่ะ สงสัยเขาเรียกว่า damage ในการเขาเรียกว่า damage ในการแบบโยนมันอาจจะเบานะผมเนี่ย เมื่อกี้ตัวนี้โดนผมปาไปทีนึงละ มีอยู่ไหนอยู่ไหนล่ะ น่ะเห็นไหมปาได้สามครั้งนะครับอีกครั้งสุดท้ายเนี่ยมันไม่ให้ปานะเก็บไว้เก็บไว้ตีนะครับโอเค อ่าอย่าโยนนานะ ตู้มเรียบร้อย <laughs> ทีเดียวผมบอกเลยว่าทีเดียวถ้าได้ตีนี่คือทีเดียวอันนี้โดนฟันไปแล้วทีหนึ่ง นี่ไง ผมไม่รู้ว่าความระยะเขาเรียกว่าระยะ ในการฟันนี่มันจะไกลหรือเปล่าเราลอง ผมว่าไกลนะไกลไกลไม่เห็นไหมเมื่อกี้ ถ้าผมว่าถ้ามันเปลี่ยนเอฟเฟกต์ในการฟันดังตุบตุบแบบว่าหมุนป้องป้องป้องเห็นไหมถ้ามันเป็นหนังปิ้งมันไม่เหมือนน่ะมันต้องลองปุ้งปุ้งป้องเงี้ยมันเหมือนกองไง อันนี้เหมือนเหมือนกองเลยนะไม่ใช่อ่ะเอออาจจะเป็นกองตุ่มตุ่มตุ่มที่ตีกองหรือเปล่าเนี่ย อาจจะเป็น มันเหมือนค้อนอ่ะค้อนค้อนแต่มันเหมือนกองนะสำหรับผมอ่ะ เหมือนกองน้อยๆอ่ะ โอ้โหเรียบร้อยอ้าว ปุ้งเอาไม่ตายครับผมโอ้โห อ่าตัวนี้ผมเฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยเย็ดเข้ ไม่เป็นไรก็ถือว่าโกงนะครับผมมา อ่าผมลองปลานะครับผมมาตัวนี้ โดนไหมไม่โดนนะไม่โดนอีก เอ้ยนี่ไง ปุ้งบอกเลยปุ้งไหม เอ้ยอย่าโอ้โห ปุ้งไม่ปุ้งนะฮะมันฟันหน้าผมแหกไปละ เดี๋ยวเดี๋ยวเหอะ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 เดี๋ยวเราปาไปเดี๋ยวปิ้ว แม่งแบบย้อยมากไม่เป็นไรเอ้า <laughs> ไอ้ห่านี่เดี๋ยวมึงเหอะเดี๋ยวมึงเหอะมึงเอาอะไรมาฟันกูเนี่ยแฟตเบดเหรอ อุ้ยไม่ อ่า อะไรล่ะ อุ้ยอุ้ย อะไรอุ้ย อะไรอุ้ย เอ้ามีคนลุมนะผมเล่นลุมเล่นลุมเล่นลุม อุ้ยเรียบร้อย ผมว่า skill ในการโยนเนี่ยถ้าเป็นอันอื่นนะ มันจะโยนแรงมากเลยนะแต่อันนี้มันจะโยนเบานะผมผมคิดผมนะมันน่าจะมีแล้วมันจะมีข้อเสียข้อดีของมันในตัว ของทุกอันเลยนะฮะมันก็ไม่ค่อยมีดีสัก หมดไปทุกอย่างนะ แล้วถ้าโยนแรงนี่โคตรโกงเลยเนี่ย เนี่ยตีโคตรแรงอ่ะโอ้โหตั้งแต่เล่นมีดมาไม่เคยเห็นมีดแบบว่า damage หนึ่งร้อยเลยนะ อาจจะมีนะแต่อาจจะเป็นอาจจะไม่ดีเท่าตัวนี้เพราะว่าตัวนี้มันฟันเร็วมากเลยนะ คลิกขวานี่ก็แค่โยนนะครับผมอะ เนี่ยโยนก็โยนหมดแล้วถ้าโยนหมดก็คลิกขวาไม่มีอะไรเกิดขึ้นว่างเปล่าซะเหลือเกิน โอ้โหระเบิดผมไม่เคยปาระเบิดเลย มามีอีกไหมมีอีกไหมที่น่ารักเหมือนเธอ มามาจ้ามาจ้ามาจ้าผมว่าปุ้งทีเดียวตายเนี่ย อะไรล่ะ ปุ้งปุ้งปุ้งไหมล่ะ โอ้โหเรียบร้อย มีอีกไหม มีไหมมาค้ำมาค้ำน่าฮะกระพริบกระพริบ ปาระเบิดว่าละ ปุ้ง ปุ้งอือหือ ปุ้งอู้ยมีตัวหลังครับอือหือ ผมอยากจะฟาดโดนตัวซะเหลือเกินเมื่อกี้จะลอง damage ไง damage แม่งแรงจริงแต่ปลาแม่งไม่แรงเนี่ยตัวนี้ตัวนี้ผมว่า ปุ้งทีเดียวเนี่ยเอ้า ไม่ มาขอตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เพื่อนเพื่อนปุ้งไหมเพื่อนเอาไปก่อน มีไหมปาระเบิดไปเผื่อได้กินนะครับ นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้เฮ้ยอ้าว ปาระเบิดแล้วผมกะเนี่ยมันฆ่าตัวตายโคตรกากเลยฮะโคตรโคตร noob อะบอกเลยว่าทำอย่างนี้โคตร noob หืม ไหนปาระเบิดเอ้ยโอ้โหปาไม่โดน ทำยังไงนี่ อือโอ้โหแม่งล่วงฮะล่วงเลยอีคืออีคือเลย ปาระเบิด อือหือเขาเรียกว่าสุยหัวบ้านผมสุยหัว นี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ ไม่มีคนข้างหลังมาวะ เสียวเนี่ยกลัวคนข้างหลังเมื่อกี้หลอน ปุ้งเรียบร้อยครับผมมาปุ้งมาปุ้งหน่อยมาปุ้งหน่อยเร็ว มาโดนปุ้งปุ้งหน่อย ผมรู้สึกอยากจะให้มันดังดังปุ้งปุ้งอ่ะมันเท่ดีด้านด้วย อ่ะพอฟันดังปิ๊งฮู้ ไม่เทปไม่เทปเลย ปุ้งอุ้ยอู้ดูมันทำดูมันทำดูมันทำโคตรกากเลยโคตรนูบเลยทำอย่างเงี้ย ไม่ได้แบบมันไม่ใช่สเต็ปนะมันทำอย่างนี้มันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะ เหมือนแบบโอ้ยเล่นแล้วหัวร้อนเลยผมนี่หัวร้อนเลย โคตร อุ้ยโอ้โห แม่งจังหวะมันได้ครับผมจริงๆ ถ้าว่าเราโดดปุ๊บเราพลาดปุ๊บพลาดจังหวะมันมีนี่มันฟันเราได้นี่ถือว่าไอ้นี่มันเซียนพอสมควร นี่ครับเรียบร้อยครับผมจังหวะใครจังหวะมันเนี่ยปาระเบิดทิ้งไว้ตรงนี้แล้วกัน เหี้ยถึงกระโดดเลยอ่าดูปุ้งตัวนี้ผมจะไปปุ้งตัวนั้นนะครับมีคนมากด F ปุ้งอุ้ยอุ้ยมันฟันโดนผมแล้วว่ะ มามามันต้องอุ้ยไม่ได้ มันปาระเบิดขึ้นไปข้างหน้าเพื่อ ปุ้งอุ้ยไม่ปุ้งปุ้งอือหือทีเดียวเท่านั้นนะครับ เอเคแรงสัตว์ มาปุ้งอีกทีมาปุ้งอีกทีเร็ว แล้วเลื่อนเลื่อนนิดเดียวแล้วปาอุ้ยโอ้โห อือหือแกจะปาเล่นอยู่เมื่อกี้แม่งโดนระเบิดก่อน ไม่ไม่เดี๋ยวผมปาให้หมดก่อนแล้วกันค่อย โอ้ยไม่โดนอีกโอ้ยโอ้ยแต่มันย้อยมากนะ มันต้องกายให้มันแบบสูงกว่านี้มันย้อยมันย้อยเอ้าระเบิดย้อยอีก อุ้ยอุ้ยทีหนึ่งละอือหือเรียบร้อยครับผมน่าตัวเต็มน่าจะสองครั้งนะ ถ้าไม่โดนหัว ตัวเต็มสองครั้งเพราะว่าเลือดร้อยสามสองนะ แล้วก็มีเกาะด้วย ผมอันนี้ผมไม่ได้มารีวิวนะผมมาเล่นให้ดูเฉยเรียกว่าเล่นให้ดูนะฮะ เล่นดีแล้วบอกด้วยอะไรประมาณนี้ เออผมก็บอกว่าดีดีดีนะครับผม แต่เก็บไว้ดีกว่าใครที่ซื้อมาแล้วอย่าเพิ่งเปิดเลยเก็บไว้เก็บไว้ตอนที่มันไม่มีนะครับ อันนี้ถือว่าดีพอสมควร อุ้ยไม่โดนอีกอุ้ย อุ้ย ปุ้งว่าแล้วว่าแล้ว โอเค มาอ้าว ว่าตั้งใดล่ะว่าตั้งใดล่ะ อ่าขึ้นแบงบนขึ้นแบงบนว่าตั้งใด มาแม่มาแม่ มีบ่ ตายหาแล้วโยนใส่ตัวเองอู้ไอ้นี่มันนูบซะมาหายเลยชื่ออะไรวะชื่อว่าโคตรยาวเลยหนึ่งดาวเนี่ยทำตัวโคตรนูบเลยใช่ไหมโอ้ดูชื่อนะฮะโคตรยาวนะฮะผมยาวมหาปลัยชื่ออะไรวะดาวผมตกปลาแลจอมพลนมแตกอะไรโอ้นะพอ ปาระเบิดไปปาระเบิดไปตรงนี้ตรงนี้ผมเห็นแล้วมันอ้อม ไอ้นี่นี่ผมเอ้ยโอ้โหปาระเบิดเพื่อนโอ้โหเรียบร้อย ปุ้ง ปุ้งหน่อยปุ้งหน่อย ปุ้งหน่อยโอ้โหกระแหลกแหลกนิดหน่อยปุ้ง ปุ้ง
Chain Slugger.
มันไม่หันมาตีผมอะเฮ้ยอะไรเพื่อนเฮ้ยหลังหลังเพื่อน ปุ้งตีหนึ่งแล้วตีหนึ่งสอง
Chain Slugger.
ปุ้งไหม โอ้โหเรียบร้อยนะครับ เจ็ดเค บี บี เอ็ม ด้วยนะสามเก้าสี่สี่ นี่มันตั้งยากขนาดนั้นเลยเนี่ย เอ้ย เอ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ระเบิดระเบิดเรียบร้อย
Blue team win.
โอเคประมาณนี้แหละนะ ผมก็บอกคร่าวๆแล้วนะครับว่า damage อยู่ที่ power อยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่า M speed ก็คือความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับผมอยู่ที่เก้าสิบสี่หรือเปล่าจำไม่ผิด อ่าอยู่ที่เก้าสิบเจ็ดนะผมพูดผิดเก้าสิบเจ็ด accuracy ก็คือความแม่นยำนะครับผมก็อยู่ที่หนึ่งร้อยนั่นแหละนะมีดก็ส่วนมากก็ประมาณนี้แหละนะครับผมถูก ก็ถือว่าดีพอสมควรนะผมใครที่จะซื้อมาก็ซื้อมาเล่นกันได้นะผมโอเคครับผมคลิปจบแล้วนะครับผมถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าชอบมากๆก็กดแชร์ออกไปเลยนะฮะและอย่าลืมสำคัญนะครับผมก็กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับ แจ๊ะบ๊ายบาย